เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไททันตัวเดียวสามร้อยกว่าวิ อืม ผมได้ หนึ่ง จี แล้วฮะคุณผู้ชม แบบนี้มันหมายความว่ายังไงนะเอ้ยโอ้ผมว่าเราไม่ต้องเล่นแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ AFK กันเลยดีกว่า โอ้ Gauntlet Mode เราไม่ต้องมานั่งเล่นเองอีกต่อไปแล้วฮะ แล้วก็สิ่งแรกที่คุณผู้ชมต้องมีนะครับ คือยูมีครับผมจาก Star Pass นะครับ ส่วนวิธีการฟาร์ม Star Pass ผมก็สอนไปเยอะมากๆแล้วเนาะ AFK Star Pass อะไรเงี้ย แต่อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามีเขาเรียกทวนความจำกันนิดนึงแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป แอล ดี Player นะครับผมก็ถ้าใครเล่นในคอมใครยังไม่มีแอปนี้โปรแกรมนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ ก็ฝากไปดาวน์โหลดจากใต้คลิปนะ เออ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะฮะ เออ คือได้ตังค์ด้วยไง อ่ะ มา ก่อนอื่นเลย เรามี Roblox แล้วสิ่งที่เราต้องมี อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมไม่ได้เข้านาน ผมขอ login แป๊บนึง พอเราเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับ แอปที่เราต้องมีเลยขาดไม่ได้เลยนะ Auto Click อันนี้คือคุณผู้ชมถนัดแอปไหนก็โหลดตามสบายเลยฮะ เอาที่แบบมันเข้ากับเครื่องเราอะ ส่วนตัวผมผมโหลดแอปนี้แล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันหน้าตามันสวยดี interface อะไรอย่างเงี้ยมันสวยดี มันดูเข้าใจง่ายดี ไปครับ เปิดแอป Auto Click กดโอเค แล้วตรงนี้ครับแต่ละเครื่องมันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันคือการเปิดการเข้าถึงฮะ เออถ้าภาษาไทยอะเนาะมันคือการเปิดการเข้าถึง เราก็ไปเปิดซะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่แอป ตรงนี้เนี่ยให้เราเปิดอัน multi target mode นะครับ ภาษาไทยมันจะเป็นอะไรอะ หลายการกระทำอะไรประมาณนั้นอะผมไม่แน่ใจ แล้วทำไมของผมเป็นภาษาอังกฤษวะ เออช่างมันเถอะ ไปกด enable เลย ได้นี่ขึ้นมาฮะ เราเอาไปเก็บไว้ก่อน แล้วก็ย้อนกลับครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับมาที่หน้าจอฮะ เปิด Roblox โอเค เข้ามาในเกมแล้วครับคุณผู้ชม เสียงผมมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคุณผู้ชม ผมตื่นมาแล้วผมหูอื้อไม่รู้มันเป็นอะไร อื้อข้างเดียวด้วย เอาเอาเอาไปไม่ได้ทำไงวะนะเอ่อปุ่มวิ่งคือตรงไหนวะอ๋อนี่ <laughs> ไม่ได้ใช้นานจัด โอเค เข้ามาเลย Gauntlet Mode ครับผม กดสตาร์ทฮะ และตัวที่คุณผู้ชมต้องมีในการ AFK Gauntlet Mode คือยูมีจาก Star Pass นะครับ ซึ่งวิธีการ AFK Star Pass ผมเคยสอนไปมากมายแล้ว แต่ถ้าใครอยากดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปก็คือต่อจาก AFK เนี้ย เออเพราะว่าเราใช้โปรแกรมเดียวกันแอปเดียวกันเลยฮะ โอเค คุณผู้ชม เมื่อเราเข้ามาถึงครับ เรากดบวกไปเลยครับ บวกหนึ่งที่ บวกสองที่ มาอย่างนี้ฮะ บวกสามที่ มาอย่างนี้ครับ บวกสี่ที่ วางยูมีฮะ เอาตรงตรงไหนก็ได้ อะ วางไป อ่ะ กดเล่นเลย ปึ๊บ อ่า เลขห้าครับ เอามากดตรงปุ่ม play set แล้วก็กดวางไปครับ ทีนี้คุณผู้ชมนะครับ เอาเลขหกนะครับ มาวางที่ ยู มีฮะ ก็คือเลขสี่นี่แหละ แล้วเรากด ยู มีมาหนึ่งทีครับ แล้วก็อัพครับ อัพจนกว่าจะตันอ่ะ เราลองนับดูว่าเรากดอัพไปกี่ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ แปดที แล้วก็บวกมาแปดปุ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วเราก็มาไว้ที่ที่ตรงนี้หมดเลยครับ ที่อัพตัว อ่า แล้วกดย้อนแท็บย้อนกลับไปครับผมไว้ที่อัพตัวให้หมดครับ ไว้ตรงนี้ฮะ ปล่อยมันรีพง replay อะไรก็ปล่อยมันไปครับ ชิวๆไป แต่ระหว่างที่มันหน้าโหลดอย่างนี้ก็คุณผู้ชมอาจจะรอให้มันโหลดเสร็จก่อนก็ได้ ค่อยย้ายก็ได้นะครับ เผื่อเครื่องใครช้า อ่า แต่เครื่องผมมันแรงไง แล้วก็แต่ละปุ่มเนี่ยคุณผู้ชมจะตั้งสัก สามร้อยห้าร้อยอันนี้คือก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ แต่อย่าตั้งให้มันนานเกิน เดี๋ยวบ้านแตกก่อน ทีนี้พออัพตัวเสร็จปั๊บ บวกมาอีกปุ่มหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่เรากด skill นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเล่นก่อน ปึ๊บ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 อ่ะ เดี๋ยวเอาสิบห้าไว้ตรงนี้ อ่ะ ให้มันกด skill ออกมา ปึ๊บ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 อ่ะ กด skill ออกมาปึ๊บ เลขต่อไปครับสิบหก อยู่ไหนวะ เอ้า เอ้ยสิบหก ผมจะกด skill อะ <laughs> skill มันอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ป่ะ อ่า เอามาไว้ skill แล้วก็สิบเจ็ดครับ กด replay เออ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เราต้องกด skill ไอ้นี่นะ ไททัน ไททันอะไรนะ ไททันหกสิบเมตรอะเออ เราต้องกด skill นั้นนะ มันจะได้สามร้อยกว่าวิ ถ้าเป็น skill ก่อนหน้านั้นอะ อย่าง skill อะไรนะ อะไร wandering อะไรสักอย่างอะอันนั้นอะมันจะได้ประมาณสองร้อยกว่า มัน มันไม่ได้จีฮะ โอเค กดเล่นเลย เออ แต่แอปนี้มันแบบ มันมีแบบแท็บหน้าหนึ่งหน้าสองอะผมไม่ชอบเลยว่ะ เมื่อก่อนมันไม่มีนะ เมื่อก่อนกดยี่สิบปุ่มมันก็ขึ้นยี่สิบปุ่มเลยนะ เดี๋ยวนี้เหมือนมันเป็นแบบระบบกัน lag เหรอ คือ คือแบบพอเราตั้งเกินเท่าไหร่สิบ สิบอะไรอะ สิบสาม หน้าหนึ่งได้สิบสามปุ่ม พอก็สิบสี่ปุ๊บมันขึ้นหน้าสอง ผมไม่ชอบเลยว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบแล้ว โอเคครับ ไป นี่แหละ ถูกต้องได้ปุ่มที่เป๊ะแล้ว ก็กว่าเราจะเซตปุ่มอะไรเสร็จก็บ้านแตกสองสามรอบฮะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มฮะ คุ้มค่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูก่อน เรามาดูกันว่ามันเรียบร้อยหรือเปล่านะครับผม มา รอบนี้คือผมจะปล่อยมือจากจากคอมแล้วนะ ดูกันว่าการ AFK ของเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับปั๊บกด skill โป๊ะปั๊บโป๊ะโบ๊ะบะ อัพปั๊บกด skill โป๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ เฮ้ย รอบนี้เรียบร้อยคุณผู้ชม เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนบ้านแตกเลย ว่าจะได้กี่วิสามร้อยกว่าวิแล้วคุณผู้ชม บ้านน่าจะใกล้แตกแล้วประมาณนี้แหละ มันจะเกินสามร้อยมานิดนึงอ่ะ แต่ก็คือมันก็ได้รอบละ หนึ่ง จี นั่นแหละ เรียบร้อยครับ สามร้อยสี่สิบเก้า โอเค เราได้มา หนึ่ง จี ครับผมก็เท่ากับว่าเรา AFK เนี่ยลงรอบนึงมันได้ หนึ่ง จี โดยที่แบบเราปล่อยทั้งคืนอ่ะ คุณคิดดูดิเราจะได้กี่ G วะ ใช่ปะวันหนึ่งก็ได้แล้วไอซง aizen เทพเงา นะสำหรับใครที่แบบไม่ใช่สายรีบสายชิลก็ใช้วิธี AFK แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค จบไปสำหรับการ AFK เจ้า Gauntlet Mode เดี๋ยวเรามาดูวิธี AFK Star Pass กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับพอใครแบบ setting อะไรเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืม save ไว้ด้วยนะครับ เราตั้งชื่อเลยครับ ตั้งชื่อไว้ อันนี้เป็น AFK Gauntlet Mode เรียบร้อย save ฮะ โอเค ต่อไปทีนี้ reset กันใหม่ เปิดโปรแกรมขึ้นมา Enable ตรงนี้มันจะให้เราเลือกว่าจะ new config หรือว่าจะอันเก่า อันนี้ AFK Gauntlet เราเก็บไว้ก่อนใช่ไหม เรา new config ขึ้นมาเลยครับ เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ย้ายมา แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ เปิด Roblox ไปเข้าเกม All Star Tower Defense ฮะ เราต้องกลับไปที่โลกหนึ่งนะครับผมสำหรับวิธีการ AFK เจ้า Star Pass นะครับ เราจะไป AFK ใน story โลกหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรโหมด story เนี่ย มันจะเป็นได้เวล Star Pass ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อดีของการ AFK ในโหมด story คือเราได้ทองด้วยครับ ได้ตังค์เอาไว้สุ่มตู้ G แล้วก็ได้เวลบนหัวเราด้วย เอาไว้ไปขอพรประมาณนั้น และตัวที่ผมจะแนะนำนะ เดี๋ยวถอดยูมิก่อนอ่าผมอาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้อ่ะระยะ สี่สิบ หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ เอาตัวนี้ดีกว่า ตีสามวิ มันจะได้แบบเคลียร์ตัววิ่งแบบเบิ่มๆ ผมก็จะใส่ไปครับ แต่ว่าผมจะใส่ orb ไปด้วยนะครับ เอาเป็น orb อ่า orb โค่นระยะละกัน ตัวนี้ก็หาสามารถหาสุ่มได้จากตู้ Z เลยนะคุณผู้ชม จริงๆมันมีอีกหลายตัวที่ใช้ได้ครับผมก็ไปลองใช้กันดู เดี๋ยวเราไปที่ Story Mode ทางนู้นฮะ กดเลยครับ โลกหนึ่งมันสามารถกดกดที่ตัวหนังสือได้เลยนะคุณผู้ชม ไปฮะ story ที่สามครับ Rapper Base อืม ประมาณนั้น เราเลือกเป็นเอาสักด่านด่านหนึ่งแล้วกัน เออ มันแบบมอนมันจะได้กากๆหน่อย ไม่รู้กากหรือเปล่า <laughs> ไปสำหรับ Star Pass เนี่ย ยิ่งด่านไกล story ไกลก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ก็ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณ AFK ไหวด่านไหนก็ไปได้เลยครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาถึงนะคุณผู้ชม เลขหนึ่งนะครับ เอาไว้ที่ Extreme ครับ เลขสองอ้าวเลขหนึ่งอ่ะ ไว้ที่ Extreme อันนี้ตรงหรือเปล่าไม่รู้พอดีผมมาดูช้าไปหน่อย เลขสองครับ เอาไว้ตรงนี้ครับ เลขสามครับ ไว้ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอวางปุ่มอะไรให้มันครบๆก่อนแล้วเดี๋ยว wave หน้าเราก็มาไล่เรียงให้มันตรงอีกทีนึง เออ ไม่ใช่ wave หน้า ตอนเริ่มใหม่อ่ะ เออ เลขสี่ครับเอามาไว้ที่ตัวนะครับ เลขห้าครับเป็นจุดวางนะครับเราจะวางบริเวณแถวนี้นะคุณผู้ชม ก็ถ้าสมมุติแบบเขาเรียกอะไรคุณผู้ชมก็พยายามเช็คด้วยนะเวลามันหันไปอีกทางนึงอะว่าจุดวางมันวางได้หรือเปล่าตีโดนไหมนะครับก็เช็คด้วย สำคัญนะ เออเลขหกครับตรงนี้เป็นกดวางตัวครับโอเคกดเล่นดูเลขหกกดวางตัวโอเค แล้วก็เลขเจ็ดครับเอามากดที่เลขห้าครับเพื่อเป็นการอัพตัวครับเขาเรียกแหละกดที่ตัวมันอ่ะเพื่อจะได้อัพกดที่ตัวมันเลย <laughs> หมุนกล้องได้แล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาเอาเลขแปดมากดอัพตัวครับ ทีนี้เอาเลขเก้ามาไว้กด replay ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็รอนิดนึง replay น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเรารอรอมันจบก่อนอ่ะผมผมขายผมขายเลยนะเพื่อจะได้จบบ้านแล้วก็ จะได้ไปเริ่มอีกเกมหนึ่งไวๆเพื่อดูว่าปุ่มเราถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมรอย้ายเลขเก้าด้วยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ความเร็วปุ่มเนี่ยผมแนะนำนะช่วงห้าร้อยถึง หนึ่งพัน อย่าเกิน หนึ่งพัน นะถ้าเกิน หนึ่งพัน นี่ไม่ไม่ดีแล้วนะเดี๋ยวจะ replay ไม่ทันโอเคเลขหนึ่งกด Extreme ครับกดเล่นเลย ทีนี้ก็เดี๋ยวเหลืออย่างเดียวที่คุณผู้ชมต้องทำคือรอมันหันหน้าไปทางอื่นว่าจุดวางตัวของเรามันโอเคไหม แต่ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ แต่แต่ยังไงเพื่อความชัวร์ร้อยมันหันทางอื่นนะครับก็พยายามคอยดูมันเรื่อยๆพอเวลามันหันทางอื่นก็ดูหน่อยว่ามันวางตัวได้ไหมตีได้ไหมบ้านแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อยๆปรับเซตกันไปฮะโอเคสำหรับตัวนี้เราจะวางได้ wave ที่สองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อาจจะแบบเจ็บตัวนิดนึงนะตัวนี้เพราะว่าค่าอัพมันแพงนะมันใช้ สามพันห้าร้อย เลยนะคุณผู้ชมนะ อาจจะมีการแบบแวะชนบ้านนิดหน่อยอ่าตัวแข็งแกร่งเดินไปชนบ้านแล้วครับนั่นแหละฮะตัวแข็งแกร่งมันจะชนบ้านเราสามตัวคุณผู้ชมคือยังไงมันก็ชนนะด้วยการที่เราใช้ตัวเนี้ยเออถ้าเกิดผมถ้าจะให้ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็น ไมกี้ก็ใช้ได้อ่าไมกี้หรือจะเป็น อะไรนะ ไอตัวซีซั่นที่แล้วอ่ะอีวานคอฟอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับใช้ดีด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อืมเอาเป็นว่าผมนึกไม่ออกใครนึกตัวไหนออกคอมเมนต์บอกไว้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยตัวไหนมันใช้ได้บ้างอะไรได้บ้างอ่ะตัวจากตู้สตาร์ดัสไอ้นั่นน่ะจากเรื่องดราก้อนบอลน่ะหมายเลขอะไรอ่ะผมลืมแล้วหมายเลขเท่าไหร่นี่แหละนั่นแหละตัวนั้นอ่ะใช้ดีเลย แล้วตัวนั้นสามารถเป็น AFK พวก story ด่านสิบบวกได้นะครับเออตัวนั้นอ่ะเฟี้ยวเลยใครมีก็ไปเลยฮะจะไวขึ้นกว่า story นี้อีกนิดหน่อยเออผมมีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนารูโตะหกดาว ไปลองใช้กันดูเฟี้ยวเหมือนกันอ่ะ แต่แต่ไม่รู้ว่ามันจะเคลียร์ตัววิ่งทันหรือเปล่านะแต่ มันปรับมาเฟี้ยวมากเลยครับค่าอัพห้าร้อยเองคือโคตรเฟี้ยวอ่ะเออเดี๋ยวผมออกไปลองไปเอานารูโตะมาเล่นดีกว่าคืออันเนี้ยผ่านละอันเนี้ยผ่านแน่นอนอยู่ละโอเคจบไปครับผมสบายสบายฮะไปเดี๋ยวผมออกไปเอาออกไปเอานารูโตะก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่านารูโตะจะได้จะสามารถ AFK ได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่ไงนี่ก็เป็นอีกมุมนึง เออนี่แหละเห็นปะเนี่ยจุดวางผมมันวางได้พอดี เออเฟี้ยวจัดเลยเห็นไหม บอกแล้วผมมันเป๊ะ นี่แหละครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องคอยสังเกตเวลามันหันมาอีกมุมนึงอ่ะ เออว่ามันวางได้หรือเปล่า ก็ หรือถ้าใครเข้าเกมมาแล้วเซตต้องเซตมุมนี้ก่อนก็ก็วางประมาณตรงนี้แหละครับ เวลาหันไปทางนู้นมันก็จะวางข้างๆถนนได้ เออ ก็ถ้าเกิดนารูโตะมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราอาจจะวางเป็นสองตัวก็ได้นะครับ ถ้าแบบคุณผู้ชมใช้ตัวไหนที่แบบเฮ้ยมันตีช้าเกินเคลียร์ตัววิ่งไม่ทันอย่างเงี้ย เออก็ให้ใช้วิธีในการวางสองตัวครับ มันจะช่วยเคลียร์ให้ทันได้นะครับผม ก็สำหรับวิธีการวางแบบ มากกว่าหนึ่งตัวนะคุณผู้ชมก็เพิ่มปุ่มมาครับ อยากวางกี่ตัวก็เพิ่มไปอีกทีละสามปุ่ม ตัวละสามปุ่ม ปุ่มหนึ่งใส่ตรงนี้ ปุ่มที่สองก็จุดที่เราจะวางครับ ปุ่มที่สามก็คือกดวางครับ แค่นั้นเอง สบายๆอ่า เหมือนเหมือนจุดวางผมจะวางไม่ได้ว่ะ ผมอาจจะต้องขยับมาตรงนี้นิดนึง อ่าอ่าโอเค เรียบร้อย วางได้สบายๆ เดี๋ยวมาดูกันนารูโตะสองตัวจะรอดไหม ถ้าไม่รอดก็อย่าหาใช้ครับ ถามว่าการแบบว่าที่ผมเอานารูโตะมาวางให้ดูอย่างเงี้ย คือมันมีประโยชน์ยังไงก็คือมันเขาเรียกอะไร คือนารูโตะมันตีหกวิ ถ้าเกิดมันลงได้มันผ่านได้เนี่ย คุณสามารถเอาตัวที่มันตีหกวิอ่ะมาเล่นได้เว้ย ขอแค่แบบมันมีระยะสักหน่อยนึง แล้วก็คาบถูก อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ ซึ่งผมคิดไม่ออกว่าตัวไหนบ้าง คุณผู้ชมอาจจะคิดออก เพราะว่าคุณผู้ชมในช่องผมมันเป็นระดับเทพกันทั้งนั้นอยู่แล้วไง ใช่ปะล่ะ เออ คิดตัวไหนออกก็คอมเมนต์บอกไว้แล้วกัน แล้วบอกด้วยว่าเป็นแบบวางหนึ่งหรือวางสองโอเคนะ เอออีกตัวหนึ่งก็คุณผู้ชมสามารถเซตเป็นพวกอูริวก็ได้นะคุณผู้ชมนะ อูริวก็จะวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่หันอีกทางหนึ่งคุณผู้ชมก็เซตเหมือนวางสองตัว ก็คือเพิ่มปุ่มสองเท่าฮะ ตอนแรกพอเราหันทางนู้นปุ๊บไอกองเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็มาวางฝั่งนี้ เพิ่มตัวเพิ่มเพิ่มจุดวางฝั่งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออก็สามารถวางบนเนินได้เหมือนกันครับขอแค่มีความ create ในการเซตปุ่มนิดนึง มันก็จะเหมือนกับการวางสองตัวแหละ แต่แค่เราต้องเพิ่มเพิ่มเขาเรียกอะไร เพิ่มไหมเนี่ย ปุ่มอัพตัวไปด้วยนะครับ เพิ่มอีกสองปุ่มก็คือกดที่ตัวแล้วก็อัพตัวแค่นั้นเอง โอ้โหนารูโตะ damage สามแสนไปแล้วอ่ะ นี่ story สามนะนี่ ข้อดีของ story สามนะครับ คือมันมีตัวแข็งแข่งกับตัววิ่งเออมันจะไม่มีตัวบิน ไม่มีตัวโคลนอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จุดวางค่อนข้างจะง่ายนะครับผมนี่เป็นข้อดีของ story สามโอเคผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับนารูโตะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรละเพราะว่า wave สิบห้าแล้วตอนนี้มันเหลือแค่ตีบอสตีทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับสำหรับนารูโตะเรานะจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม และสำหรับวิธีการโหลดนะครับผมไม่แนะนำให้โหลดเวอร์ชั่นใหม่นะถ้าใครจะเอาไป AFK นะครับเวอร์ชันใหม่แม่งเล่น Roblox ไม่โอเลย จริง บอกตรง นี่ครับกดลิงก์เข้ามาปุ๊บเราจะมาโผล่หน้านี้ใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมกดไปที่คำว่าเวอร์ชันครับจากนั้นเลื่อนลงมาครับเลื่อนมากดอ่านเพิ่มเติมครับเลื่อนมาอีกครับเลื่อนมาอีกหา เก้า เลื่อนมาอีกเนี่ยหาเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์จุดสามห้า นะครับ แล้วดาวน์โหลดเลยครับ คือหรือใครที่แบบโหลดไปแล้วลงไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาโหลดเวอร์ชันนี้แล้วก็กดลงทับได้เลยนะครับผม เออ หรือถ้าใครแบบ ใช้เวอร์ชันใหม่แล้วมีปัญหาอย่างเงี้ย ก็มาโหลดเวอร์ชันนี้ นี่ขึ้นมาปั๊บกดลงทับได้เลยนะคุณผู้ชม ใครจะลองโหลดเวอร์ชันใหม่ไปไปเล่นก่อนก็ได้ ถ้ามันมีปัญหาค่อยกลับมาโหลดเวอร์ชันนี้ทับก็ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปโหลด Roblox ใหม่ไม่ต้องไปติดตั้งใหม่ เออ แค่โหลดเวอร์ชันนี้ทับ ก็จะแก้ปัญหากับคนที่แบบเข้า Roblox ไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแบบเออเออวะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็โหลดเวอร์ชันนี้ทับครับ แก้ได้แน่นอน แต่กับเกมใหม่ๆ ผมไม่รู้นะ อันนี้คือแบบเอาไว้แบบแค่ AFK Roblox ก็ผมค่อนข้างแนะนำนะสำหรับแอปตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่าแอปที่แบบว่าเครื่องกากเครื่องอะไรก็ใช้ได้นะครับผม เท่าที่ผมลองใช้มาคือตัวเนี้ยมันโอเคสุดแล้ว แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชันไหนขึ้นไปนะ เนี่ยตั้งแต่เวอร์ชันที่มันมีไอ โอ เอส Link เนี่ย ตั้งแต่เวอร์ชันที่มันมี โอ เอส Link เข้ามาเนี่ย เออ ก็คือแบบเออจัดกับ Roblox แต่กับเกมอื่นน่าจะโอเคแหละ แต่โร Roblox มันมีปัญหา อ่ะ กด try now เลยครับ นี่ก็จะเปิดหน้าเดิมขึ้นมานะ จากไอที่ผมลงไว้นะครับ นี่มันก็จะโหลดไออันเดิมมาเลยนะครับผมที่เราเคยลงไว้ เห็นปะเนี่ย Roblox ก็ยังอยู่อะไรก็ยังอยู่นะครับ เออ ใครที่แบบโหลดไปแล้วแล้วแบบเวอร์ชันใหม่มันมีปัญหาก็ผมแนะนำเวอร์ชันนี้ครับ คือคนอื่นเจอปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คือผมมาเจอเพราะว่าเวลาเข้า Roblox ไปเนี่ย ปกติแล้วอ่ะ คือเวลาเรากดคลิกมันจะเป็นการแบบว่า touch เหมือนเหมือนมือถือใช่ไหมเหมือนเราเอาแบบ touch ในมือถืออะเออแต่กับ Roblox อะพอเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ไอ แอล ดี เวอร์ชันใหม่อะมันไม่ใช่การ touch อะมันเป็นเหมือนแบบเราเอาเมาส์เข้าไปอยู่ในแอปเลยอะซึ่งมันทำให้การ AFK มันมีปัญหา แต่ถ้าใครไม่เจอปัญหานี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะ คือ เอาจริงอีกเครื่องหนึ่งที่ผมลงอะก็ไม่เป็นเว้ยแต่มันเป็นเครื่องนี้เออถ้าถ้าใครถ้าใครไม่เป็นก็ใช้ต่อไปแต่ถ้าใครเป็นนี่ก็เป็นวิธีแก้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับทั้งวิธีการ AFK ใน Gauntlet Mode AFK Star Pass ผมสอนหมดแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะอธิบายครบแล้วนะเออถ้าเกิดตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันบ๊ายบาย
遊びは終わりだ。I am Atomic.